ว่าทำไมต้องเปิดไฟเพิ่มนะคะ ถ้าเขาไม่กรอกตาไปมาหรือยิงฟันเราจะไม่เห็นเลยว่าเขายืนอยู่ตรงไหนนะคะ ช่วงไฟดับยิ่ง เชิญหมายเลขอยู่ได้ ทนมันนานแล้วนะ ฝึกให้อารมณ์ขึ้นลงบ่อยๆ เพราะว่าต้องไปเล่นละครครอบครัวตัวสลับกับเบนชลาทิศ ถ้าเกิดว่าเราอารมณ์ไม่ปี๊ดขึ้นปี๊ดลงเหมือนนาง เราก็จะสวมบทบาทเป็นนางไม่ได้นะคะ ก็คุณนุ๊กคะคุณนุ๊กเช่าชุดเข้ามาเหรอคะ ป้ายยังไม่เอาออกเลยค่ะ
อ๋อจริงเหรอครับ
จริง
ขอโทษนะครับ
อุ้ยเรื่องจริงๆแล้วนุ๊กเนี่ยเป็นผู้ชายที่ร้องเพลงดีมากคนหนึ่งแล้วก็เสียงเสียงเขานะคะร้องเพลงดีประมาณหนึ่งแต่เสียงเขาเป็นเสียงที่ดีมากเพราะว่าเป็นเสียงทุ้มแล้วก็ต่ำๆสักๆหน่อยทำให้ค่อนข้างที่จะฟังแล้วมันจะค่อนข้างที่จะอบอุ่นนะคะแล้วก็แต่ว่าหลังๆมานี้ผู้ว่าจ้างไม่ค่อยจะสู้ราคาเท่าไหร่ไม่ใช่ไม่สู้ราคาค่าจ้างนะคะเพราะค่าจ้างเนี่ยเขาไม่เคยเกี่ยงเท่าไหร่เขาก็ไปเขาบอกว่าเออให้ไปที่ปัตตานีแต่ไม่มีตั๋วเครื่องบินเนี่ยบอกว่าไปรถไฟก็ได้นุกอยากไปรอแต่ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ไปรถไฟไปไหนนะคะปัญหาอยู่ที่ถ้าเกิดไปถึงงานแล้วเนี่ยจะมีสองสิ่งที่เราจะต้องเรียกให้แพงกว่าค่าตัวนะคะคือสปอตไลท์ต้องเพิ่มเช่าเพิ่มอีกยี่สิบดวงนะคะเพื่อจะส่องให้เห็นเขาสว่างขึ้น
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับว่า
อันที่สองนะคะเราบอกว่าขอล่ามด้วยลูกค้าบอกว่านักร้องเป็นเกาหลีเหรอทำไมต้องใช้ล่ามบอกว่าเกาหลียังฟังง่ายกว่ามันไหมนุกพูดรู้เรื่องไหมคะพูด
ใครเข้าใจนุกขอเสียงหน่อยครับ
ขอเสียงเลย
นี่ไงครับ
ค่ะ
มีคนเข้าใจตั้งหลายคน
คุณคะคุณต้องคลายลิ้นที่คับปากคุณออกมา
พยายามที่สุดแล้วครับ
เงียบดิฉันว่าลงไปเถอะ
ใช่ครับ
คุณน่ะลงไปขอเสียงปรบมือดังให้กับนุก
ขอบคุณครับ
The Voice ค่ะขอบคุณนะคะ The Voice ซีซั่นห้าใกล้เข้ามาแล้วนะคะ